สวัสดีครับ กิดครับ <coughs> มาอีกแล้วมื้อนี้ ข้าวเที่ยง ต้มก๋วยจั๊บ ต้มมาม่ารวมกันเบิด นี่ก็อิหยังล่ะ คั่วไก่ใส่บักอึ อ่อมไก่ใส่บักอึ แม่นบ่ เขาเอิ้นอิหยัง
แกงไก่ใส่ฟักทอง
ของใส่ มากินนำกันเด้อพี่น้อง ไผบ่ทันได้กิน
คืออันนี้แท้ละนี่ โต๊ะอันนี้บ่เก็บลงเนี่ย โอ้ย เหลือ เอาโต๊ะนั่งจะไปใส่ มาทางนี้ โอ้ย อันนี้อีหยังเนี่ยนะฮะ ผักลวก อันมันอยู่สูง เอ้า คือหย่อหัวมันเนี่ย มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อ ข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยง กินข้าวเช้าสวยหรือบ่ทันได้หิวหรอกมื้อนี้ บ่หิวก็กินคือเก่า
เอาละมัน ฮะ ถึงเวลามันก็ต้องกินวะ
บ่หิวก็กินคือเก่า มื้อนี้เช้ากินข้าวเช้าสวย ไม่ อีหยังนั่นนะ <laughs> คือบ่หาจาน เอาหยังมาใกล้ๆ เจ้าของนี่ติ กระดูกเขาว่า มาพี่น้องมา แกงไก่ใส่บักอึ บ่หิวมากินกะแซ่บคือเก่านั่นล่ะ <laughs> บ่หิวก็กินกะแซ่บอยู่
เติมน้ำตาลหลายโพดนะ เติมน้ำตาลหลายโพด หวาน
ใส่หยัง
น้ำตาล
ใส่ก๋วยจั๊บ โอ้ย ไปใส่หลายเว้ย อาหารหมาก็เยอะ หมามันบ่อยู่ บ่หิวก็กินน้อยๆ แหล้ว เจ็บแข้ว ยำเนื้อไก่ เจ็บแข้ว กินข้าวเช้าคนละเทื่อ หิวบ่พร้อมกัน มาแต่วัดจั่งมากินข้าว แล้วบ่หิวติ
มันกินแล้วก็ไปนอนคือกัน
หือ
มื้อเช้าเขากินแล้วก็ไปนอน
โอ้โห นอนจั่งใดแม่มาก็มาเอิ้นยังบ่ตื่นอยู่
เออ แล้วกินยาแล้ว
ยาส่ำเก่า อย่าลืมเอาหมอนไปหาไก่เด้อหำเงิน เขาบ่ต้องหว่าน เอาแล้วหมอนไปให้กินกับพ่อ มื้อแลง มันจั่งมีแมงวัน ผู้เทื่อผู้ที่คือยังบ่มี มาตอมหยัง
อยู่นาหลายบ้าน
ฮะ
อยู่นาหลาย
อยู่นามันไก่ขี้ไก่เว้ย
มันสิได้กางมุ้งกินข้าว
ตึงให้ได้จักโต
ตัวใหญ่สามตัว
เป็นหยังเนาะกิน สิบ่ต้มปลาค่อใหญ่อีกคือบ่เนาะ
คือจั่งหนึ่ง คือจั่งยังอยู่ตัวหนึ่งมัน หนึ่งแต่มื้อใด
บ่ผ่าน หนึ่งหลายเว้ย บ่คือเอาตากแดดไว้ กินตำแจ่ว แมงวันตัวเดียวนี่ล่ะ มาตอมอยู่นี่ หน้าก็มันสิแมงวันหลาย คนเอาขี้ไก่ไปลงหลาย
เขาปลูกข้าวโพดบ่งามเนาะ
นะ เข้าไปใส่ข้าวโพดเขา มันก็งามติล่ะ ใส่ขี้ไก่ แต่ว่าแมงวันไปหาคน มันกินหยัง กินอยู่สาหรือกินอยู่เถียง
อยู่สา
กินอยู่สาเขามีบ่แมงวันก็ได้ หลายคือเก่า ปิ้งกินซื่อๆ บ่ได้ก้อย
บ่ เป็นกับแจ่ว
มื้อหน้าปิ้งก้อยเอาเด้อ น้ำพองๆ คือเฮ็ดตอนนั้นแซ่บอยู่เด้ ขึ้นไปเลย เพิ่นยัง <laughs> ย่างกันมาหาหลอดไฟ มือบ่เที่ยง กินมือก็ไปนำ เอ้า แล่นออกไปหยังพุ่นบัดนี้ ปล่อยแมงวันตัวนี้ทำ เมี้ยนมันเป็นหยัง ตัวเดียวนี่ละ คันบ่กินก็บ่แล้ว หิวบ่หิวก็กิน ไก่คือหยำหยาบ
แต่ก็ไก่เฒ่าก็ได้
ไก่เฒ่าบ่
แม่นตั๊ว
ไก่แก่ พี่น้องกินแล้วบ่ข้าวเที่ยง กินเที่ยงไวโพดบ่จัก บางทีที่เที่ยงก็สิบ่ายพุ้น จั่งสิหิว ไผบ่ทันกินก็มากินนำกันเด้อ อิ่ม ยังคือเก่า
บ่สมควรนะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเลยนะ ทั้งในเฟซบุ๊ก ในยูทูบนะ บาย
สวัสดีพี่น้อง